สวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเลยนะคุณผู้ชมครับหายดีหรือยังผมยังมีนิดนึงนะครับแต่ว่าพูดได้นานขึ้นหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ก็มาต้องลงอะนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมี ไม่ใช่มีเดี๋ยวบอกว่าอาจจะมี preview patch นะครับคุณผู้ชม preview patch กลางซีซั่นหรือว่ากลางกิจกรรม มานะคุณผู้ชมครับและมีโอกาสที่จะมีพวกแบบเนื้อเรื่องใหม่อาจจะนะ <laughs> อาจจะนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลย จะบอกว่าฝืนไหมก็นิดนึงนะครับเพราะว่า มันก็พอพูดได้แล้วแกผมก็เลยต้องแบบมารีบๆลงดีกว่าเนี่ยมันจะพอ preview patch ใหม่มาแล้วเนี่ยคลิปนี้มันจะดูไม่น่าดูนะครับเพราะว่า มันเก่าแล้วนะครับพอย้อนมาทำเนี่ยมันจะดูแปลกๆนะครับมันจะกลายเป็นตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่นะคุณผู้ชมงั้นเนี่ยคลิปนี้ผมไอพอนี้เนี่ยผมจะลงให้ครบเลยนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นลินไม่ว่าจะเป็นเจเลียมนะครับ เนาะเริ่มที่ลินก่อนนะคุณผู้ชมลินล่างนี้เนี่ยเป็นตัวฮิวนะครับผมที่เน้นเกี่ยวกับการเล่นสถานะเลือดไหลนะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวพาไปดูเนาะอ่ะนี่นะครับคุณลิน Radiant Blossom นะคุณผู้ชมครับเป็นตัวฮิวนะครับเล่นกับสถานะเลือดไหลนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตีปกติก็คือตีถึงเป้านะครับ240บวก 170% ของแรงโจมตีมีแค่นี้นะคุณผู้ชมครับ Be happy too นะครับผมมีความสุขเหมือนกันอย่างนี้เหรอ ฮิวนะครับ1เป้า340บวก 325% ของแรงโจมตีนะครับผม1เป้านะครับและลบ debuff 1อย่างให้กับเป้าหมายที่โดนฮิวนะคุณผู้ชม debuff นะฮะ1อย่างนะครับแบบสุ่มด้วยนะเขาบอกว่า random debuff เมื่อศัตรูนะครับได้รับ damage จากสถานะ bleed หรือ hemorrhage นะครับ ได้รับ damage นะไม่ใช่ได้รับ debuff นะคุณผู้ชมอย่างเช่นแบบว่าพอถึง turn ตัวละครปุ๊บตัวละครมี bleed ก็จะโดนเลือดไหลอย่างนี้ใช่ปะ ตัวเนี้ยก็คือเมื่อศัตรูได้รับ damage ดังกล่าวนะครับผมจะเด้ง heal ทั้งทีม 100% นะครับผมผู้ชมก็คือ โดนปุ๊บก็ได้ฮิวเลยทั้งทีมนะผู้ชมดีไหมดีนะครับเป็น mechanic ใหม่นะผู้ชมครับ บางคนไม่รู้ก็คือ bleed กับ hemorrhage คืออะไรนะครับ bleed ก็คือนะครับผมนะเมื่อเริ่ม turn ตัวเองปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างงี้ใช่ปะ ตัวละครที่มี bleed เนี่ยจะโดนลดเลือดไปเลยหักไปเลยนะ 5% ของเลือดเต็มเลือดมี100,000นะครับจะโดนหัก 5,000 นะผู้ชมครับไม่ใช่ของ Max HP ผู้ผิดของเลือดปัจจุบันนะครับเลือดมี100,000โดนหัก 5,000 นะครับก็จะเหลือ 95,000 มันก็จะแบบลดลงเรื่อยๆยิ่งเลือดน้อยเลือดที่โดนหักก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะผู้ชมครับนี่คือ bleed เนาะ 5% ส่วน Hemorrhage ก็คืออัปเกรดของ bleed ก็คือจาก 5 เป็น 10 นะครับ Blooming Heart หรือว่า ulti เนาะก็คือจะทำการตีหมู่นะครับผม 145% ของพลังโจมตีนะครับมีโอกาส 100% นะที่จะแปะสถานะ bleed ให้กับเป้าหมายอีกฝ่ายทั้งตี้นะครับเป็นเวลา2 turn นะคุณผู้ชมครับ passive เนี่ยนะครับเมื่อศัตรูนะครับโดนสถานะ bleed หรือ hemorrhage แบบมีอยู่อ่ะมีสถานะนี้อยู่นะครับผมพลังโจมตีของตัวดังกล่าวเนี่ยจะโดนลดลงไปนะครับ 20% ดูไม่เท่าไหร่นะอันนี้นะครับ แล้วก็การแปะ bleed เนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นมาแทน เจเลียมคริสต์มาสได้ไหมไม่ได้เพราะเจเลียมคริสต์มาสแปะ hemorrhage ที่เป็นการลดเลือด 10% นะครับไม่ใช่ลด 5% นะครับประมาณนั้นอ่ะดู2ดาวกันบ้างนะครับทีนี้ 2ดาว skill จะถูกอัปเกรดนะคุณผู้ชมครับ ปกติแล้วเนี่ยแปะ bleed แค่2ใช่ปะเปลี่ยนเป็นแปะ bleed 3 turn นะครับจาก2 turn เป็น3 turn นะครับผมหากศัตรูเนี่ยแบบว่าศัตรูมี bleed หรือว่า hemorrhage อยู่แล้วเนาะ การแปะ bleed เนี่ยมันจะไม่ได้เนาะถ้าแบบไม่มีอะไรเนาะทีเนี้ยเพราะว่ามันจะไม่แบบไปทับอันเก่านะคุณผู้ชมครับก็คือถ้ามีสถานะอยู่แล้วมันจะไม่แปะทับแต่ว่าเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือหากศัตรูมี bleed หรือ hemorrhage ท่านี้จะเปลี่ยนเป็นการเพิ่ม turn ให้กับสถานะดังกล่าวแทนอีก1 turn นะคุณผู้ชมครับโดยไม่สนนะผมการต้านทานสถานะศัตรูอย่างเช่นเป็นศัตรูแบบว่าโดน bleed อยู่2 turn อย่างนี้ใช่ปะตัวนี้ไปแปะใส่ก็บวกอีก1เป็น3 turn ทันทีนะครับโดยไม่สนการแบบเรื่องต้านสถานะนะครับ ประมาณนั้น นะครับ4ดาวกันบ้างเนาะ4ดาวก็คือตัวคูณการฮิวนะครับแรงขึ้นอีก50แค่นี้เองนะครับ6ดาวก็คือนะครับผมมีโอกาส ไม่ใช่เดี๋ยวผู้ผิดทำการฮิวนะเมื่อตีปกตินะก็คือจะฮิวตัวละคร1ตัวนะครับผม 50% ของพลังโจมตีให้กับตัวละคร1ตัวที่มีเลือดต่ำที่สุด relic ประจำตัวทำไม่ได้ relic ประจำตัวก็คือ ulti แรงขึ้น 20% ไม่จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องมีนะผู้ชม relic ประจำตัวนะไม่จำเป็นต้องมีนะครับจุดเด่นตัวนี้ก็คือการเล่นกับสถานะเลือดไหลเนาะผู้ชมเล่นกับเจเลียมร่างใหม่ตัวใหม่เนาะตอนนี้กับเจเลียมคริสต์มาสได้ดีพอสมควรนะผู้ชมแต่ว่าถ้าดูเผินๆเนี่ยดูความสามารถเนี่ยดูว้าวไหมผมเฉยๆนะตัวนี้ความสามารถมันเฉพาะทางมากก็คือมันไม่ใช่ตัว PVP แน่นอนมันตัว PVE โดยแท้นะครับไม่ได้เหมาะลง PVP เลย PVE ก็น่าจะเหมาะแค่บอสมั้งหรือว่าบางด่านเท่านั้นนะผู้ชมครับ ในตอนนี้เนาะ นะครับ แล้วก็มันดูมีเงื่อนไขเฉพาะทีมพอสมควรก็คือต้องเล่นกับตัวเลือดไหลนะผู้ชมคุณยัดตัวอื่นไม่ได้ละ มันบังคับนะผู้ชมเพราะว่าถ้าไม่เล่นกับตัวพวกนั้นคือ ดึงประสิทธิภาพมาไม่ได้เต็มที่นะผู้ชมครับประมาณนั้น เนาะ และตัวเลือดไหลอ่ะ มันมีดีแค่ช่วงแรกหมายถึงช่วง 50% HP แรกของบอสหรือว่ามอนเท่านั้นนะผู้ชมครับเพราะว่าพอบอสเนี่ยหรือมอนเนี่ยมันเลือดต่ำกว่า50ละ เลือดที่โดนลดเนี่ยมันจะถูกลดลงเนาะก็คือมันลดตามเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันไง นะฮะผู้ชม มันประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการเล่นตัวพวกลดเลือดไหลอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องเล่นคู่กับ damage โหดๆตัวหนึ่งนะครับผู้ชมประมาณนั้นเพราะว่าเลือดไหลมันจะดีตรงช่วงแรก แต่พอช่วงหลังมาเนี่ย มันจะไม่ดีละ มันจะเริ่มลด คือมันจะเริ่มลดได้น้อยลงนะผู้ชมครับดังนั้นเนี่ยช่วงหลังเราต้องมาพึ่ง damage นะครับมาลองนะผู้ชมครับก็ลินนะผู้ชม ก็ skill นี้ก็คือตีหมู่เนาะแล้วก็แปะเลือดไหลทั้งตี้นะผู้ชมครับแต่ตัวไม่เลือดไหลอยู่ก็จะเพิ่มมี1 turn แน่นอนว่าน้องร่มแปะเลือดไหลได้นะผู้ชมครับเล่นคู่กับน้องร่มได้นะผู้ชมครับเผื่อใครไม่มีเจเลียมร่างใหม่นะก็เล่นคู่กับน้องร่มได้แต่เจเลียมร่างใหม่ร่างไม่ใช่ร่างใหม่พูดผิดร่างคริสต์มาสเจเลียมร่างคริสต์มาสเนี่ยก็คือถ้าเล่นคู่กับลินก็ดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าลิน ulti เสร็จปุ๊บใช่ปะ แล้วเอาเจเลียมตีปกติปุ๊บมันจะอัปเกรดท่าเลือดไหลให้ก็คือเล่นคู่กันได้ดีมากนะครับแต่ แพงไหมล่ะ แพงดิมันแพงไงประเด็นนะครับมา ขออนุญาต ตีปกติก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ตีปกติ ทีนี้ผมจะลองให้น้องร่มนะครับแปะเลือดไหลเนาะ ปึ๊บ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 เริ่ม turn มาปุ๊บมันก็โดนเลือดไหลนะครับ เห็นไหมสังเกตไหมว่ามันเหลือคนละ1 turn นะครับคุณผู้ชมทีนี้ผมจะ ulti ลินนะครับคุณดูนะว่าเลือดไหลเนี่ยจาก1 turn hemorrhage เนาะไม่ใช่เลือดไหล hemorrhage เลือดพุ่งนะครับจาก1 turn จะเป็น2 turn นะครับมันจะบวกให้1 turn ดูนะปึ๊บเห็นไหม พุ่งขึ้น no effect เพราะว่าศัตรูมีเลือดไหลอยู่แล้วการแปะเลือดไหลขั้นแรกตอนแรกที่มันบอกว่าจะแปะเลือดไหลหรือว่าแปะ bleed เนี่ยมันจะแปะให้ กลายเป็นว่าอีกฝั่งมีติดอยู่แล้วเลยกลายเป็นว่าไม่มีเอฟเฟกต์เลยมาใช้เอฟเฟกต์ในส่วนของการเพิ่ม turn เลือดไหลแทน นะครับตอนนั้น พอเข้าใจเนาะ concept มันมีแค่นี้แหละคุณผู้ชมมันมีอะไรหรอก เห็นไหมศัตรูเลือดไหลปุ๊บโดนไหลปุ๊บใช่ปะเราก็ได้ฮิวฟรีทั้งทีมนะครับสมมติคุณมีลินหนึ่งตัวปุ๊บใช่ปะมีเจเลียม ลดเลือดไหล แล้วก็อีกหนึ่งเป็นอานาบาวเอาไว้แบบว่าลด speed บอสลด speed ไอ้ลด speed บอสแล้วก็รูปเสือเอาไว้เป่าแรงๆอาจจะเล่นคู่กันได้นะสี่ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ย ผมมองว่าถ้าคุณกะจะเล่นยัดบอสให้มันจบภายใน wave แรกอะ หรือว่าไอ้ wave แรกไอ้ไม่ใช่เด็ก ทีมแรกของคุณนะครับยังไงซะเนี่ย ลดตัวลด speed ก็สำคัญที่สุดนะคุณผู้ชมครับการลด speed บอสทีเนี่ย มันดีแต่ว่าพอเล่นกับแบบเนี้ยพอเล่นกับลินเล่นกับอะไรเงี้ยคือมันจะ safe ไงนะคุณผู้ชมมันจะเพิ่มความ safe มากขึ้นนะครับ ทีนี้เนาะเผื่อใครอยากปั้นว่าแบบต้องอัพอะไรบ้างนะคุณผู้ชมครับแน่นอนตัวแบบว่าตัวแบบนี้เนี่ยคือเน้นที่ speed อยู่แล้วนะคุณผู้ชมอันนี้อัพหมดแน่นอนนะคุณผู้ชมครับโฟกัสอะไรบ้างโฟกัสคีไม่ได้โฟกัสหรอกคีอ่ะ พวกนี้คือไม่ได้ใช้สักอันนะครับ คุณโฟกัสที่1โจมตีนะครับ2เลือด เสียนี่ครับอัพไปเลยฮะได้ใช้แน่นอนนะคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ได้ใช้หรอกคุณก็เลือกเอา2อันนี้แต่ผมแนะนำอันนี้แหละเพราะว่ามันมาเวนี้ไง นะครับเอาเสียนี้ ช่องต่อไปนะครับ เสียนี้ ช่องต่อไปนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ e hit ได้ใช้ไหม ได้ใช้ใน ulti แต่ก็มาเถอะนะครับสีอันนี้ เหมือนเขารู้อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ1หมดละอันเดียวพอละ นะครับแค่1พอเผลอๆไม่ต้องอัพก็ได้ช่องสุดท้าย4ช่องพอละนะครับวันนี้ผมสลับลินเป็นตัวทางเลือกเฉพาะทางนะคุณผู้ชมครับจริงๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมตัวฮิวคุณเอาตัวอื่นมาใช้ก็ได้ผมไม่มีผมก็เล่นผ่านอยู่นะ แต่ผมขี้เกียจนะคุณผู้ชมแต่วันนี้ก็ไปละมีแค่นี้แหละคุณผู้ชมคลิปหน้าก็แน่นอนเป็นเจเลียมนะครับต่อกันเลยนะครับส่วนพรุ่งนี้น่าจะมี preview patch นั่นแหละนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย